เก่งออม เก่งลงทุนกับกัปตันกลต ตอนที่สี่ การจัดพอร์ต พี่พลทำอะไรอยู่ครับ พี่กำลังแบ่งเงินไปลงทุนในกองทุนรวม พี่กำลังคอร์สภาษาอังกฤษนะ สวัสดีจ้าวันไหนก็ได้ยินว่ากำลังเงินไปลงทุน แบบนี้ก็เริ่มลงทุนแล้วสินะ แต่เดี๋ยวก่อน ยังมีอย่างอย่างให้รู้ หลังจากที่สำรวจรู้เป้าหมายชัดเจนรู้จักผลิตภัณฑ์แล้ว ขั้นตอนต่อไปคือรู้จักจัดพอร์ตการลงทุน การจัดพอร์ตการลงทุนที่ดีให้น้องๆฟังนะ จัดพอร์ต พอร์ตคืออะไรครับกัปตัน พอร์ตคือ พอร์ตฟอลิโอ พอร์ตโฟลิโอเป็นการวางแผนการลงทุนเป็นองค์รวม เป็นส่วนผสมผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่พอเหมาะ เริ่มจากสัดส่วนลงทุน Assets ให้สอดคล้องกับเป้าหมาย หัวใจการจัดพอร์ตการลงทุนมีสองข้อ ข้อแรกจัดพอร์ตให้ตรงตามเป้าหมาย ตรงกับความเสี่ยงที่รับได้ จัดพอร์ตตรงเป้าหมายทางการเงิน การใช้เงิน ตรงกับความเสี่ยงที่รับได้แล้วค่ะ ลงทุนความเสี่ยงต่ำ ลงทุนน้อยแค่หกเดือน ลงทุนรวมเสี่ยงต่ำเป็นส่วนใหญ่ ลงทุนในความเสี่ยงปานกลางนิดหน่อย ผลตอบแทนก็สูงขึ้นอีกนิดค่ะ เยี่ยมมาก น้องๆต้องมีเป้าหมายระยะสั้นกันแล้ว แต่เมื่อโตขึ้น หากเรามีเป้าหมายใช้เงินที่มากขึ้น ต้องเก็บเงินและลงทุนนานขึ้น ว่าเป้าหมายระยะกลาง เก็บเงินซื้อรถซื้อที่อยู่อาศัย แต่พอเราเริ่มทำงานต้องเตรียมเงินก้อนไว้สำหรับวัยเกษียณ อีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้า เป้าหมายระยะยาว ใช้เวลาและวินัยในการลงทุนเพิ่มขึ้นอีก เราต้องมีทั้งเป้าหมายระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาวแบบนี้ จัดพอร์ตยังไงดีคะกัปตัน ทุกครั้งที่จัดพอร์ตก็ต้องแยกเป้าหมายการลงทุน เพราะแต่ละเป้าหมายจะมีระยะเวลา ผลตอบแทนที่ต้องการ ความเสี่ยงที่รับได้แตกต่างกันไป พอร์ต A มีสำหรับซื้อของที่ต้องการภายในหนึ่งปี พอร์ต B สำหรับซื้อบ้านในระยะสามปี พอร์ต C จามเกษียณอีกยี่สิบปี พอร์ตแต่ละประเภทประกอบด้วยสินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำปานกลางสูงในสัดส่วนที่ต่างกัน พอร์ตมีเวลานานกว่าการลงทุนสินทรัพย์ก็เสี่ยงสูง ความเกิดความผันผวนการลงทุนในระหว่างทางได้ยังไงล่ะ ถ้าเราโตขึ้นจัดพอร์ตที่กัปตันแนะนำนะครับ แต่หัวใจอีกข้อของการจัดพอร์ตอะไรคือครับกัปตัน หัวข้อที่สองคือการจัดพอร์ตการลงทุนก็คือการกระจายความเสี่ยง การลงทุนไปในสินทรัพย์หลายๆ เพื่อลดความเสี่ยง ความผันผวนมูลค่าพอร์ตการลงทุน การลงทุนสินทรัพย์หลายๆประเภท ช่วยกระจายความเสี่ยงยังไงคะกัปตัน เพราะว่าสินทรัพย์แต่ละประเภท หุ้น หุ้นกู้ อสังหาหรือทองคำ มีความผันผวนต่อปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งที่แตกต่างกัน ในช่วงที่เกิดวิกฤตทางการเงิน มีความมั่นใจในเงินมากกว่าหุ้น ต่ำให้ราคาทองคำมักสูง ราคาหุ้นมักจะตกลง หากเราลงทุนในหุ้นอย่างเดียวทำให้เงินทุนเราขาดทุนจนแทบไม่เหลืออะไร เราใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียว ทำตะกร้าตกไข่ก็จะแตกหมดเลย หากเราลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆที่รับผลกระทบผสมด้วย เช่นหุ้นกู้ทองคำ ก็จะทำให้พอร์ตค่าลงทุนของเราได้ผลกระทบทั้งหมด เรากระจายไปใส่หลายๆตะกร้า หากตะกร้าใดตะกร้าหนึ่งตกก็ยังเหลือไข่ในตะกร้าอื่นไงล่ะ นอกจากนี้ผลตอบแทนของสินทรัพย์แต่ละประเภทมีขึ้นมีลง จะแพ้ชนะกระจายการลงทุนไงล่ะ ต้องทบทวนพอร์ตการลงทุนแล้วล่ะ เรากระจายลงทุนในสินทรัพย์หลายประเภทหรือยัง เยี่ยมมากเมฆ เมื่อเราเลือกกระจายความเสี่ยงในสินทรัพย์ประเภทต่างๆแล้ว เราต้องดูต่อไปอีกว่ายังกระจายความเสี่ยงได้อีกหรือไม่ ถ้าพอร์ตลงทุนเรามีหุ้นเป็นส่วนใหญ่ การกระจายลงทุนในหลายๆอุตสาหกรรม ถ้าเกิดโรคระบาด นักท่องเที่ยวลดลง การลงทุนในธุรกิจสายการบิน ธุรกิจโรงแรมก็จะผลกระทบไปด้วย ทำให้มูลค่าพอร์ตเราเสียหาย การกระจายลงทุนกลุ่มอุตสาหกรรมที่ไม่สัมพันธ์กัน หรือสัมพันธ์ในทิศทางตรงกันข้าม เพราะเวลาตลาดหุ้นตก อาจบีบหุ้นบางตัวกลุ่มบางกลุ่มขึ้นสวนทางตลาด ช่วยให้พอร์ตการลงทุนไม่ลดลงมากเกินไป การกระจายความเสี่ยง สามารถทำได้ลงทุนข้ามประเทศด้วยนะ คุณชื่อเคยกังวลยังไงคะกัปตัน การลงทุนในต่างประเทศ ช่วยป้องกันการพอร์ตการลงทุนไม่ให้ผลกระทบเต็มเต็ม เพราะปัจจัยภายในประเทศ เช่นการเมืองเศรษฐกิจ ทำให้ตลาดหุ้นประเทศนั้นลดลง เมื่อรับผลต่อหุ้นประเทศอื่น ที่เศรษฐกิจยังแข็งแกร่ง อาจทำให้เรามีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ดีขึ้น กว่าการลงทุนในประเทศเดียว การลงทุนต่างประเทศต้องระวังอัตราแลกเปลี่ยน สภาวะเศรษฐกิจการเมืองของประเทศนั้นๆอย่างใกล้ชิดด้วย อ๋อ แบบนี้นี่เอง ถ้าการลงทุนในกองทุนรวมบ้างล่ะคะ ถ้าดูกันยังไงคะ การลงทุนในกองทุนรวม ผู้จัดการกองทุนจะช่วยกระจายความเสี่ยงการลงทุนให้ระดับหนึ่งแล้ว แต่ถ้าเรากองทุนรวมกับหลักทรัพย์จัดการลงทุนหลายๆแห่ง มาดูว่ากองทุนทั้งหมดที่เรามีลงทุนในสินทรัพย์ประเภทใด การลงทุนซ้ำๆหรือกระจุกตัวในบริษัทอุตสาหกรรม หรือประเทศใดประเทศหนึ่งหรือไม่ ทำให้มั่นใจว่าพอร์ตการลงทุนของเรามันกระจายความเสี่ยงแล้ว ขอบคุณครับกัปตัน ขอบคุณมากเลยที่ช่วยแนะนำ อีกอย่างหนึ่งที่ควรรู้เมื่อน้องๆจัดการพอร์ตลงทุนได้แล้ว ก็มาติดตามด้วยนะ เพราะเวลาผ่านไป มูลค่าพอร์ตการลงทุนจะเปลี่ยนไป สัดส่วนของสินทรัพย์ที่เคยแบ่งไว้ก็อาจเปลี่ยนไปด้วย ดังนั้นอย่างน้อยทุกๆปีต้องหมั่นสำรวจพอร์ตของตัวเอง ว่าตอบโจทย์เป้าหมายของการลงทุนอยู่หรือเปล่า น้องต้องมาสัดส่วนการลงทุนใหม่ ที่เรียกว่าปรับสมดุลพอร์ตการลงทุน Rebalance Port ไง ได้เลยครับกัปตัน ก็สงสัยถามกัปตันกลตได้เสมอนะ อย่าลืมว่าการตัดสินใจต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน กัปตันกลตจะอยู่เคียงข้างที่ปรึกษาการลงทุนนี้เองจ้ะ ขอบคุณมากครับกัปตัน บ๊ายบายค่ะกัปตันกลต หาได้ใช้เป็นปลอดหนี้มีออมพร้อมลงทุนโดย กลต. กลต.ดูแลตลาดทุนเพื่อให้คุณมั่นใจ โทร หนึ่งสองศูนย์เจ็ด